แจกโค้ดปืนใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่กับ Size Channel วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด ฟรีไฟ อีกเช่นเคยนะครับผมก็คือโค้ด เอ เค Bumblebee นะครับผมแล้วก็สองปืน เอ็ม โฟร์ Skyline นั่นเองนะครับผมอย่างละสามวันนั่นเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมมา ก็ ควรไปเติมนอกเว็บนะครับผมเติมในเกมไม่ได้นะครับผมแล้วก็ โอเคครับเราไปเติมโค้ดกันเลยนะครับผมนี่นะครับผม ส่วนนี้เป็นปืนโค้ด เอ เค Bumblebee นะครับเพื่อนๆก็รีบๆไปเติมด้วยแหละนะครับผมจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมอย่างละสามวันนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมเติมสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รับไปเลย เอ เค Bumblebee จำนวนสามวันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมอีกโค้ดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นโค้ด เอ็ม โฟร์ นะครับผม Skyline นั่นเองนะครับผม เอ็ม ซี สีฟ้านั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่างละสามวันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมสามวันนะครับผมเพื่อนๆก็รีบไปเติมด้วยแล้วนะครับผมจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมช้าอดหมดแน่นอนนะครับผมสายฟรีห้ามพลาดโอเคครับเราไปชม skin ปืนกันเลยนะครับผมนี่ครับผมเข้าไปเลยนะครับผมที่คอลเลกชันเองนะครับผม เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ skin อาวุธนี่ครับผมก็ได้เป็นส่วน เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะครับผม เอ็ม โฟร์ เอ วัน นั่นเองนะครับผมสามวันนั่นนะครับผม อันนี้ก็เนื่องจากไม่แสดงสามวันก็คือว่าผมได้ถาวรแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถได้เป็นจำนวนวันนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ได้เป็น เอ เค Bumblebee นั่นเองนะครับผมก็ไม่แสดงวันอีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากผมได้ถาวรนะครับผมถ้าเพื่อนๆเติมนะครับผมก็จะได้จำนวนสามวันนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็เพิ่ม stack สอง damage นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมให้เพื่อนๆไปเติมนะครับผมตอนนี้ก็ไม่สามารถเติมภายในเกมได้นะครับผมต้องเติมในเว็บเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมก็มาบอกแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Let it go, can't nobody go.